กลับสวัสดีผมวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามบน TikTok กันเองผมหรือโปรไฟล์ TikTok นะครับอ่าคดียอดผู้ติดตามเล็กน้อยถ้าผมจะเพิ่มก็ผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับอ่าส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมกดกดลิงก์ผมได้เลยนะครับ จะเข้ามาหน้า S G S M M เลยนะครับอ่าถ้าตามผู้การ S G S M M ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยสมัครการใช้งานผมนี้กดลงชื่อก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมไม่เคยสมัครการใช้งานผมนี้กดสีเขียวติดตามผมมาได้เลยนะครับ อ่าหน้าสมัครการใช้งานผมนี้จะกรอกชื่อผู้ใช้นะผมอีเมลครับผมรหัสผ่านรหัสผ่านอยู่ตรงนี้ใส่กันนะครับ แล้วก็อย่าลืม TikTok ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะผมจะคิดนะครับผมแล้วกดสมัครใช้งานล่างตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครนะผมมี Gmail ครับผมหรือว่าอีเมลนะครับก็กดลิงก์บนตรงนี้เลยนะผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ผมหน้าสมัครการใช้งาน S P S M M นะครับอ่าของผมก็มีลงชื่อเข้าใช้ไว้แล้วผมจะขอกดลงชื่อเข้าใช้เลยกันนี้นะครับ เอาครับผมกดลงชื่อเข้าใช้มานะผมไปฟ้องในมีวันนี้เลยนะครับอ่าก็จะมีทั้ง Facebook นะผม Instagram นะผม YouTube ผม TikTok ก็อื่นๆครับผมวันนี้เลยครับเอาละวันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดติดตามโปรไฟล์บน TikTok กันเองบน TikTok เลยครับผมอ่าสมมติหมู่ตรงนี้หมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการให้ผมหรือว่าคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับ ก็มีหมวดหมู่ประมาณนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มยอดติดตามมาขอเป็นอันนี้แล้วกันนะผมอ่าเพิ่มผู้ติดตามมาแรงนะครับ อันนี้นะครับ อ่าส่วนบริการบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการคุณต้องการให้ผมอยู่บริการประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าผมขอเลือกเป็นบริการอันนี้แล้วกันนะผมอันแรกนะครับอ่าส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณจะไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยครับผมก็คือบนนี้ครับอ่าแล้วก็มาวางนะครับผมตรงนี้ก็มาที่สิ้นนะครับส่วนจำนวนจำนวนตรงนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการใส่ได้เลยนะผมผมขอเลือกไปสักร้อยนึงกันนะครับอ่าขอจะลงค่าเฉลี่ยให้ผมจะค่าใช้จ่ายมันก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใครนะผมไม่กดสั่งซื้อล่างตรงนี้นะครับ ก็มีรายละเอียดขออภัยผมก็จะมีรายละเอียดนะครับอธิบายผมตรงนี้อ่านก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้ผมผมขอกดสั่งซื้อเลยแบบนี้ครับอ่ากดสั่งซื้อเสร็จผมนี้รับการสั่งซื้อแล้วก็ผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็ไปดันที่สิ้นนะครับคือเราสักครู่ผมนี้ระหว่างรอตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่าแล้วผมช่วยปล่อยการซื้อเรานะครับ อ่าบอร์ดการซื้อเราผมนี้บอกถึงได้ดีของเราแล้วผมกระลิงก์ของเราแล้วผมตรงนี้เขียนว่าเราขออภัยผมเขียนว่าเราดำเนินการวันนี้เราตะครู่นะผมประมาณนี้เลยนะครับอ่าไปดูฟอร์การเติมเงินของเราก็ต่อดีกว่านะครับอ่าแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราผมมีมีสองหลักๆนะผมมีทางพร้อมเพย์ผมทูนี่วอลเล็ตนะครับแต่ถ้าใครผมไม่เคยเติมเงินนะผมตรงนี้ก็มีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้อ่านก็เติมได้เลยนะครับผมอ่ามีสองอันเลยผมคำแนะนำให้ผมอ่านก็เติมนะครับประมาณนี้ผมแล้วค่อยกดยอดเงินเติมไปด้านล่างตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้การเติมเงินนะครับส่วนเพิ่มคนไหนถ้าผมมีปัญหาผมแอปช้าผมอะไรเงี้ยผมรู้ว่าอยากติดต่อแอดมินผมตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ผ่านนี้ครับผมอ่าการติดต่อแอดมินผมตรงนี้สแกน คิว อาร์ Code ไปบอกปัญหาได้เลยผมมีปัญหาตรงนี้ก็แจ้งเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าแอดมินพร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วผมป่านนี้ผมการติดต่อแอดมินนะครับ อ่าแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ อ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามผมก็มีอยู่ประมาณสิบแปดคนขออนุญาตรีหนึ่งทีที่ผมไปยอดผมจะเพิ่มมาหรือยังผมนี้นะครับ อ่าถ้ารีไปแล้วนะผมยอดยังไม่เพิ่มมาครับผมตรงนี้จะขออภัยด้วยนะครับอ่าทำรายการตามคนตรงนี้นะครับอ่าผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมตรงนี้มีขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันมีนะผม เอาครับผมแล้วยอดผมตัดภาพมาตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มไปที่เรียบร้อยนะครับผมจากตอนแรกมีแค่สิบแปดคนนะผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็นร้อยสิบแปดเลยผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็รอสักครู่นะผมอย่ารีบร้อนไปไหนนะผมตรงนี้ก็ยอดก็จะเพิ่มมานะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมตรงนี้ก็เป็นหน้าที่สิ้นแล้วผมไม่มีแล้วผมกลับมานี้เลยวันนี้ผมประมาณนี้นะครับ อ่านะการเติมเงินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยผมจะเพิ่มคนไหนสนใจนะผมจะทำตามแบบนี้นะครับก็วันที่แนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่าน่าแนะนำเพื่อนผมตรงนี้ก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนคุณได้เลยนะครับผมแล้วเพื่อนคุณเติมเงินขั้นต่ำมาผมสมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทเข้ามาตรงนี้ก็ได้ค่าตาคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ อ่าก็เป็นประมาณนี้ผมได้แนะนำเพื่อนนะครับผมตรงนี้ก็ไปแล้วเสริมของเพื่อนแล้วผมก็ไปแชร์กันเยอะผมนี้นะผมประมาณนี้นะครับ อ่าในคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมสวัสดีครับ